เท ปุ๊บ หอมมากดู โอ้ น่ากิน สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาพี่น้องมา มีพี่น้องถามเขามาว่าหมวยดองกุ้งยังไงทำยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำพร้อมๆกันเลยจ้า น้ำเปล่า2 ทัพพีด้วยจ้ะหมวยใส่ แล้วก็นี่หมวยใช้เป็นตัวนี้ ซอสโชยุ
อันนี้ใส่เยอะไหมพี่
ใส่ประมาณ 5-6 ทัพพีด้วยจ้ะกะเอาเลยค่ะพี่น้อง
แล้วแต่ความเข้มข้นที่เราชอบเหรอ
แม่นแล้วแต่ความเข้มข้นที่มักเลย ใช้เวลานิดนึงนะ
จ้ะ
2
ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยเนาะ
3 <laughs> ต้องแบบ ต้องเปิดฝาออกเลยค่ะสันขั้นลงเดียวนะ
<laughs>
เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้3เนาะ
สาม
อันนี้4จะเอา5 ทัพพีนะคะ
อืมกลิ่นหอมจัง
หอมมาก นี่ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง น้ำตาลทราย
อันนี้ใส่กี่ช้อนอะ
ประมาณ 4-5 ช้อน
แต่ถ้าติดหวานก็ใส่เยอะกว่านี้ได้ใช่ไหม
แม่น
แล้วแต่คนชอบนะ
สิใส่ประมาณของหมวยใส่ประมาณ4 ช้อนครึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เปิดไฟจ้าบัดนี้ เปิดไฟเลย คนค่ะบัดนี้ คนจนกว่าน้ำตาลเพิ่นละลายเด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้ก็คือดองได้ทั้งแซลมอน ทั้งแมงกะพรุน แล้วก็ทั้งกุ้งเลยเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็ปลาหมึกก็ได้ คือหมวยก็เคยเฮ็ดพาเฮ็ดแล้วเนาะจ้ะในคลิปแมงกะพรุนดองซีอิ๊วเกาหลี แต่ว่าพี่น้องอาจจะเข้ามาใหม่เนาะจ้ะ ก็เลยสิเฮ็ดให้เบิ่งอีก ยังเทื่อคลิปมันโดนเนาะจ้ะพี่น้อง บ่เป็นปัจจุบัน
มัน ก็ไม่เห็น
แม่น นี่ซีอิ๊วของเฮาก็เดือดได้ที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำตาลละลายเรียบร้อยเนาะค่ะนี่ น้ำตาลละลายเรียบร้อยปิดไฟเลย โอ้โหนะ
อืมกลิ่นหอมมาก
นะโอ้ นี่หอมจริง หอมมาก นี่หั่นขิงก่อนนะคะ
ขิงใส่อะไรพี่
เอามาใส่ในน้ำซอสจ้า
อ่ะใส่ได้เหรอ
แม่นให้มันเพิ่มความหอม
อืม
อันนี้คือถิ่มลงไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง ตอนเพิ่นทาเพิ่นเย็นเนาะจ้ะ ทิ้งลงไปเลย โอเค อุ๊ย ขิงรูปหัวใจ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเตรียมเครื่องกัน กระเทียม
อันนี้กระเทียมกับพริกใช่ไหม
แม่น
แล้วถ้าเราไม่ใส่อ่ะพี่
มันแล้วแต่คนชอบไม่ใส่ก็ได้ บางคนเขาไม่ชอบกลิ่นกระเทียมก็มีนะ
อ๋อ
ได้เบิร์ดจ้ะพี่น้อง ได้หมดนะ ไม่ผิด ไว้จานก่อน
เวลาที่หนูซื้อกิน บางร้านก็ไม่มีพริกกับกระเทียม
แม่นบ่
ใช่
พี่น้องผู้ใดมากิน เมนูนี้ก็คอมเมนต์หรือว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมวยนำแหน่เด้อจ้ะ สูตรน้ำดองซีอิ๊วเกาหลีทำง่ายๆปกติเฮาก็เฮ็ดกินอยู่แล้วเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่
ทำกินบ่อยอยู่นะแต่ว่าบางทีแบบบ่ได้ลงคลิปย้านพี่น้องเบื่อมัน <laughs> กินดูหลายนะจ๊ะพี่น้อง นี่หั่นหมดไหมหรือว่าเอาแค่นี้
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
โอเค เอาไว้ในจาน ฟึบ อันนี้สิเอาไว้โรยหน้าซื่อๆนะพี่น้อง ทีนี้เรามาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อเลยจ้า นี่ใส่กระเทียมลงไป พริก อันนี้เฮ็ดไว้กินหลายมื้อเด้อค่ะพี่น้อง ปกติหมวยสิมักปั่นไว้นะจ๊ะ ปั่นไว้
มันจะสะดวก
แม่นอยากกินยามใดก็ตักมากินเลย โอเคแล้วก็ ผักชีลงไป ตัวนี้สิปั่นก่อนเด้อค่ะพี่น้องหมวยจะมักปรุงทีหลังเด้อค่ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
อือหือกลิ่นพริก
กินอะไร เป็นยังไงบ้างกินพริกเลิศไหม
เลิศน่าจะแซ่บมาก
ปรุงจ้า น้ำปลา ลงไป รสชาติปรับได้ตามต้องการเด้อค่ะพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ ตามใจคนกินเลยเนาะน้องเบลเนาะ
ใช่แต่หนูว่าน้ำปลาอันนี้ไม่ค่อยเค็มนะ
แซ่บเนาะ
ใช่
หอมดี
ใส่เยอะไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันไม่เค็ม
บ่เค็มมากนะเป็นเค็มๆนัวๆ แล้วก็ น้ำมะนาวอันนี้ใส่บักนาว4หน่วยเด้อค่ะ น้ำตาลลงไป
บึ้ม
มะนาว4ลูกน้ำตาลก็ต้อง4นะจ๊ะ4ช้อนพูนๆ
อือหือ
และที่สำคัญขาดไม่ได้
หอมอ่ะ
ผงนัวค่ะพี่น้อง
ไม่ใช่เกลือนะทุกคน
ไม่ใช่เกลือ คนให้น้ำตาลละลายก่อน อย่าลืมเติมรสชาติกลมกล่อมใส่เกลือลงจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง มีคนถามว่า <laughs> รีวิวกระปุกใส่เกลือเนี่ย อันนี้คือกระปุกเขาเรียกอะไรนะเกลือที่ใส่สติ๊กนะน้องบิว ทำอาหารก็ได้มันจะเป็นแบบใส่ถ่าน
อ๋ออือฮึ
เพิ่นก็เลยเป็นอัตโนมัตินะพี่น้อง อันนี้บอกสำหรับคนที่เพิ่นถามด้วยจ้ะ เพื่อบางคนมันก็ฮู้แล้วเนาะ แต่ว่าคนที่เพิ่นไม่รู้เพิ่นก็ถามมาเราก็ตอบ ชิมรสชาติบัดนี้ อร่อยมาก
เผ็ดไหม
เผ็ด เดี๋ยวสิใส่อันนี้นำ
แซ่บ
ใส่น้ำส้มสายชูค่ะพี่น้อง2ช้อน
อันนี้ใส่ทำไมอ่ะ
ให้มันเก็บได้นาน อันนี้เฮ็ดไว้เป็นอาทิตย์หนึ่งกับรสชาติคือเก่า
อ๋อ ถ้าภาษาบ้านเราก็มันบ่โอ
แม่นมันบ่โอค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องพร้อมเสิร์ฟนี่น้องเบลมาเบิ่ง
อืม
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ เบิ่งให้เบิ่ง เข้มข้นมาก
ใช่
เท ปุ๊บ ซีอิ๊วดองเกาหลีของเรานะจ๊ะนี่ เย็นเรียบร้อยแล้ว เราเอาไปแบบนอกน้ำเย็นไว้เนาะเมื่อกี้มันก็เย็นเร็วเนาะ
ใช่
บาดนี้เราสิมาดองกุ้งกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่ กุ้งแกะเรียบร้อยแล้ว แกะอันนั้นเพิ่นออกนะ เส้นดำข้างหลัง ล้างเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้อง
อันนี้เรียงเพื่อความสวยงาม
<laughs> บ่เลี่ยงก็ได้บ่ฮู้เด้อ
ใช่
หอมน้ำดองเกาหลีมาก ลมมันพัดมา
ใช่มาก
อันนี้ก็อย่างนี้ ว่าสิเลี้ยง2กล่อง กล่องเดียวนี่ละเนาะเดี๋ยวเนาะ
ๆจ้ะ
นี่ ฟึบ นี่ค่ะพี่น้อง กุ้ง ของเราได้แล้วเนาะจ้ะ จากนั้น เทได้แบบนี้คุณบู
น้ำดอง
ถ่วมพอดีเลยเนาะ
ใช่
นี่ค่ะพี่น้อง นี่
ที่เราจะท็อปปิ้ง
กระเทียม เทียมลงไปเลย กระเทียม พริก ลงไปเลย แล้วก็สุดท้ายค่ะพี่น้อง งาขาว
หนูว่าใส่งามันอร่อยกว่านะ
ใส่งาบ่
มันหอม
นี่ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่ายังกินบ่ทันได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมวยจะเอาไปแช่เย็นไว้1คืน ปิดฝาไว้เลยจ้า นี่ เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้1คืนจ้า กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีที่เราเฮ็ดไว้ ตอนแรกมวยว่าสิแช่ไว้คืนนึง อันนี้แช่ไว้2คืนเด้อค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้าว่ากุ้งเราสิเป็นหน้าตาแบบใดจ้า แกะเลยนะคุณบู โอ้ เข้ามาใกล้ๆเลย
อือหือ
เดี๋ยวตักให้พี่น้องดูก่อน อู้สีสวยมาก
ใช่
อู้น่ากิน อันนี้2คืนค่ะพี่น้องมวยดองไว้ มันหอม เนาะ
ใช่
หอมมากดู โอ้ เทเลยนะคะคุณบู
ใช่เลยจ้ะ
อื้อหือ น่ากิน สุดๆ
หอมขิง
ใช่ไหม
ใช่
กลิ่นขิง ป๊าด เทกุ้งเรียบร้อยแล้วเนาะ บัดนี้เฮาสิมาน้ำจิ้มซีฟู้ด
ที่ปั่นไว้
แม่น ที่เฮาปั่นไว้นี่ค่ะพี่น้อง แซ่บ ตักเลย
เข้มข้นมาก
แม่น อู้ แต่แซ่บแฮงน้องเบล
ใช่
ชิมบ่ ลองชิมเบิ่งบ่
เอาสิ
จักคำเนาะ
ฝีมือตัวเอง
เดี๋ยวสิกินเลย ขออนุญาตเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง กุ้ง
ตัวเบ้งๆ
แม่น จุ่มไปเลยจ้า เอาเลยนะ
จ้ะ
อร่อยมาก หอมน้ำดองเกาหลี หวานหวาน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดออกเผ็ดเผ็ด เผ็ดเปรี้ยวหวาน เข้ากันแฮงพี่น้อง เดี๋ยวจะให้น้องเบลชิม
เอาตัวนี้นะ
เอาเลย
นี่
จุ่ม
สภาพหนูก็จะไม่ได้ขนาดนั้น หนูแพ็คของ
แพ็คของ
ใช่ หนูแพ็คก๋วยจั๊บนะ
แพ็คก๋วยจั๊บพี่น้อง
อื้อหือ
ไงบ้าง
อร่อยมาก มากมาก
สูตรนี้ก็เฮ็ดง่ายๆเนาะ เครื่องปรุงบ่หลายพร้อมพี่น้อง แค่แบบสามอย่างเด้อจ้ะ อันนี้คือบอกแบบบ่กักเลยเด้อค่ะพี่น้อง สูตรแบบว่าทำตามได้จริงเด้อค่ะนี่ แต่แซ่บแฮง เอ้า มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจหลายๆเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้หมวยแล้วก็น้องเบลไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ